สวัสดีค่ะ งานหัวใจสองบาทตามที่ลูกค้าขอมานะคะสร้อยคอมีเป็นงานตัวเส้นแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดเลยเดี๋ยวเราไปดูแต่ละลายกันเลยจ้า ลายแรกนะคะ ตัวนี้ก็ตัวเส้นจะเป็นงานผ่าหวายแบบตันนะคะทนมากๆเลย ส่วนตัวจี้ก็จะแต่งเป็นจี้หัวใจ แล้วก็มีตุ้มขั้นสามตุ้มนะคะ ลายต่อมาเส้นนี้จะเป็นลายรวงข้าวนะคะ ตัวเส้นก็จะมีความโปร่งนะคะ ของตัวเส้นอยู่พอสมควรเลยเนาะ แล้วก็ส่วนตัวจี้นะคะ เป็นจี้หัวใจแต่งสองตุ้มขั้นนะคะ ใครชอบงานรวงข้าวนะคะ เน้นแบบว่าโปร่งๆหน่อยนะคะ ต้องเป็นเส้นนี้เลย ลายนี้นะคะ ลายสี่เสา เส้นนี้ก็จะตันพอๆกับงานผ่าหวายเลยนะคะ ตัวเส้นจะเล็กนะคะ ตัวเส้นเนี่ยถ้าเทียบแล้วนะคะ พอๆกับเส้นหนึ่งบาทเลยนะคะ ส่วนตัวจี้นะคะ ตรงนี้คือจะมีดีเทลเยอะหน่อยเนาะ ตัวนี้ก็จะแต่งเป็นตุ้มขั้นมีนานะคะ แล้วก็ห้อยจี้ใจสวยๆตันๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเส้นนี้นะคะ ตัวงานเส้นนี้นะคะ เป็นงานสี่เสาเหมือนกัน แต่ว่าจะโปร่งมาหน่อยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีขั้นตั้งแต่ตัวเส้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีขั้นตรงตัวจี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นงานมีนาแต่งตุ้มเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยความตันก็กลางๆนะคะ เวลาใส่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ส่วนลายนี้จะเป็นลายมีนานะคะ ขั้นหัวใจตัวนี้เนี่ยก็สวยไม่แพ้กันนะคะ แล้วก็เป็นลายที่ไม่ค่อยมีมาด้วยนะคะ ลายนี้ก็คือถามหากันเยอะเลย ตอนนี้ก็มีเข้ามาแล้วนะคะ ใครสนใจชื่นชอบแบบอื่นๆก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวจะทำรีวิวให้ชมนะคะ